สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้พบกันวันที่ 15 นะ ตอนเที่ยงเที่ยงแดดกำลังดีนะ องศาแสงกำลังได้นะ ก็เลยมาอัดเทปให้นะอ้าว งวดนี้ก็เชิญปู่เนามาตัดสินให้หน่อยนะ ปู่เนาท่านจากลาไปแล้วประมาณ20 กว่าปีแล้วนะ สูตรนี้ก็มีอายุ อยู่กับท่านก็40 ปีนะ ก็เหลือลูกศิษย์ที่ เหลืออยู่ปัจจุบันก็ปู่เทียนหลองนั่นแหละ เฮียสัวเถานี่ยังไม่เห็นปู่เนานะ มาเห็นเฮียเทียนหลอง สำหรับผมเห็นนะ อยู่ด้วยกันทำด้วยกันนะ กุมาร เขาเอาจับเอาวิญญาณไปสร้าง เป็นเทพกุมารนะ เป็นคนชี้แนะบอกผมนะ ประทับทรงผ่านคุยกันผ่านประทับทรง ไปหาปู่เน่าแกว่านะ เขียนเลขใส่ในซองจดหมาย81แล้วก็เอาไปสอดใต้ธรรมาสน์ท่านไว้ เลขออกค่อยเปิดไว้ เปิดออกก็81ตามเลขออกนะเขกหัวโป๊กเลยว่าเอามาเปิดทำไมตอนนี้แกว่า ต้องเปิดก่อนหวยออกกันไม่ใช่อย่างนั้นปู่เขาพนันให้ เอามาให้ปู่ดู ถ้าปู่ไม่เห็น ของจริงปู่จะไม่สอนให้ผมว่าอย่างนั้น เขาเป็นเทพเขาชมว่าปู่เนี่ยสุดยอดในอำเภอเพชรนะแกก็เลยสอนให้นะฮะผมก็ยกมา ให้ท่านชมนี่แหละนะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะฮะ ก่อนที่จะ ดูคลิปนะฮะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมในช่องปู่เยี่ยมพารวย ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม ตำราเลขแทนกันนะเกิดมาจากฝ่ามือของเรานี่เองนะนิ้วมือมนุษย์ สร้างมาเพื่อทำงานแล้วก็นอกจากนี้ทำจิปาถะนะนอกจากนี้ยัง เป็นตัวแทนเครื่องคิดเลขนะทั้ง5นิ้วนะ เป็นตัวเลขแทนกันก็ได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะ นิ้วมือมีความหมายมากกว่าที่เราคิดเยอะมากนะครับผม นะตามต่อนะสูตรของปู่เนา เวอร์ชันหนึ่งสองเวอร์ชันนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เวอร์ชันที่หนึ่งใช้หลักหน่วยนี่เรามาตั้งนะ4 5 3เราก็ตั้งที่3นี่แหละ 3 4 5 6 7เวอร์ชันที่1 8ต่อเลยนะ 8 9 0 1 2เวอร์ชันที่2เรามาดูเวอร์ชันที่2ตั้ง3เหมือนกันนะ4 5 3แต่จะไม่เหมือนกันนะ3 4 5 6 7เอา8มาทางนี้8 9 0 1 2เสร็จแล้วแกก็ขีดเส้นนะ เดี๋ยวจะขีดให้ดูนะครับผม ขีดเส้นแบ่งกันก่อนนะ แบ่งแดนกันก่อน เวอร์ชั่นที่1แล้วแกก็จะจับนะจับแบบไหนมาดูกันนะ แกจับแบบนี้นะนี่เอาใส่ใกล้ๆกันนี่นะ แล้วก็มาทางนี้ก็ได้นะ เอาผมจะจับเผื่อ3ตำแหน่งนะ ส่วนมากก็50นี่ไม่ค่อยมานะ แต่ว่าผมจะจับเผื่อไว้60 79นี่นะนี่นะ สีน้ำเงินเขียนดีกว่านะ60 68นะฮะ จับ6นะถ้าจับ7ก็79ถ้าจับ5ก็59ถ้าจับ60 68 79 97เอาพอแค่นี้นะได้4ตัว เอาฝั่งนี้ ผมก็จะจับใส่หมดนะ จับ6ถ้าจับ6ได้ตัวไหนนะจับ6จับ6 60 62จับ7 71 71 72นะ ถ้าจับ61ด้วยนะ61กัน70ด้วย ถ้าจับ5 50 51ก็มาแค่นี้นะ51 50 52 51มันจะเข้ามุมไหนนะ มีเลขชนกันด้วยนะ60สำหรับผมชอบส่วนตัวนะ60 68แล้วก็79 61 72นะ นี่ ถ้าชอบก็ประมาณ5ตัวนี้แหละฮะไม่หนีตรงนี้นะ เลขชุดปู่เนานะ ชุดนี้เอาเป็นเลขล่างกันแล้วกันนะนี่4กับ2นี่ยันมาตรงนี้นะ ฝั่งจับบนอยู่ทางนี้ฝั่งล่างมันอยู่ทางนี้นะ ล่าง 42 42 31มี42 40นะครับผม41นี่ก็4114ให้ไป4หางนะ ชุดล่างนะเราจับมุมนี้นะชุดล่างถ้าบนอยู่ตรงนี้ล่างก็ต้องอยู่ตรงนี้นะ ทางนี้ก็48 40อ้าวชนที่40เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะชุดล่าง แคปหน้าจอไว้นะเลขปู่เนา2เวอร์ชั่นนะแถมจับชุดล่างให้ชมอีกนะครับผม เรารอผลนะครับผมจะมาตามนี้ไหม รอผล16 สค66นะครับ ก็ หมดเวลาพอดีครับผม 10 นาทีนะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะ พรุ่งนี้ก็ ลองให้ปู่เนาตัดสินให้เราลองดูนะ จะได้ตัวเดียวเลยหลายตัวไหมนะ จะมาตามนี้ไหม อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม โชคดีมีสุขนะ เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านก็แล้วกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว